สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านหรือหาสาระยืนยังเซนะครับ ก็เหมือนเป็น EP แบบ เหมือนเดิมทั่วไปครับ คือ ก็จะเซประมาณนี้ครับ มีเมนูครับนี่ <laughs> ครับเดี๋ยวรอดูผลสำเร็จดีกว่า ติดตามครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือแบบจะเป็นไก่ชนนะครับ ไก่ชนที่ <laughs> เนี่ยครับ เจ้าของเขาครับ เจ้าของเขาก็อันนี้ไว้นะครับ คือเขาเลี้ยงไว้ชนเป็นกีฬานะครับ เป็น ทำเป็นแบบกีฬาไก่ชนประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็ แกบอกว่าไม่ผ่านมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เลย จัดไปหนึ่งตัวนะครับ ผมไม่รู้ตัวไหนเหมือนกันเดี๋ยวแกจัดให้นะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ นี่ก็ มาไม่ทันนะครับ คือไอ้ มัวแต่ ไอ้เซอยู่นะครับมัวแต่เซอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เขา ทำการชำแหละจัด เป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ครับก็หั่นไปนะครับนี่ครับ เป็นตัวเมียนะครับสองตัวประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นแบบบรรยากาศตอนที่ผมสับไก่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ทงไม่ได้ถ่ายไว้ประมาณนี้ครับ คือมัวแต่ดิ้งมัวแต่ดื่มอยู่ประมาณนี้ครับมัวแต่เซไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะมีแบบไก่นะครับ นี่ครับสับเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สับเรียบร้อย ชุด เชฟที่จะลาบก็ลาบนะครับ นั่นไอ้ลูกพี่ดำครับกับไอ้สายสิญจน์นะครับสายสิญจน์อันนี้กันผีหน่อยนะครับ สายสิญจน์ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่สายสิญจน์อย่างนั้นนะนี่ครับผม นี่จะเป็นไอ้ ตัวข้างล่างนี่ก็ประมาณแบบ สไตล์ลูกครึ่งลูกครึ่ง <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่ก็ จะมี สมุนไพรสายฮาแล้วก็จะมีไก่นิดเดียวนะครับ คือสมุนไพรเยอะกว่าไก่อีกนะครับ ติดตามครับผม นี่นะครับ นี่ก็ทำการต้มน้ำอยู่นะครับ นี่
ว่ามันยังได้อยู่นะ
ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ไอสไตล์กุ๊กเขาที่จะ
สวยงาม
ท่านได้ย่าง
อันนี้นะครับ จะ present แบบนี้นี่คืออะไรนะครับ
เอาลิ้นฟ้าครับ
ลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าจริงเหรอ <laughs> อันนี้ภาษากลางเหรออีลี
เพกาเพกา
เพกาอ๋อภาษากลางเพกา
เอาใส่ตัวเพียกา
ภาษา ถ้าภาษาอีสานลิ้นฟ้า
ภาษายังลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
ภาคเหนือของผมเขาเรียกลิ้นไม้
ลิ้นไม้โอ
บักลิ้นไม้จริงคือเป็นอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เนี่ย
ได้ครับได้
นี่ทำการตำเครื่องนะครับ โขกไปนะครับใส่อะไรใส่อะไรไม่ต้องสนใจนะครับ คือเด็ดก็แล้วกันครับในสูตรนี้
ใส่ของเลยครับ
<laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
โอ
ติดตามครับผม
้ยมึงน้ำไหลแท้
นี่นะครับ นี่ก็กุ๊กเขากำลังจะผัดนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็คือเอาตอนนี้เลย <laughs> ตอนคิดได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็ ผัดพวก มีอะไรนะมีอะไรเนี่ยนะ
โอ้มีเครื่องเทศ
มีทุกอย่างใช่ไหม
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างนี่ครับเนี่ยคือทุกอย่างก็ใส่ลงไปตรงนี้ที่หั่นไว้นะครับประมาณนี้ครับ ก็จะมีหนังเนื้อเครื่องในไส้ตับไตไส้พุงนี่คือตรงนี้หมดแล้วครับนี่ครับนี่ผม นี่เขาก็ทำการแบบ คั่วผัดหรือให้มันเข้าเครื่องแบบ
อยากให้คนดูได้กลิ่น
คลุกไปประมาณนี้ครับ
อยากให้คนดูได้กลิ่น
ใช่ครับแค่นี้หอมสามบ้านประมาณนี้ครับคนอยู่บ้านที่สามเขาก็ยังแบบว่าไอ้ที่แม่งหอมอะไรวะประมาณนี้ครับ <laughs> จริงครับผมอยากให้ได้กินด้วยประมาณนี้ครับผม
ครูไว้ ครูเขาให้
ติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบขั้นตอนสุดท้ายประมาณนี้ครับ ใส่อะไรนะใส่แนวเปรี้ยวเหรอ
แนวส้ม
แนวส้ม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 นะครับ พวกมะนาวพวก ส้มจี๊ดส้มจ๋าอะไรก็ใส่ได้นะครับหรืออยู่ที่คนชอบนะครับไม่ผิดนะครับเนี่ยครับนี่ก็เป็น ตามสไตล์นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยแดงๆอ่ะ
โอ้มองพี่ผง
อ๋อพริกผงแนวเผ็ดนี่หว่า <laughs> เนี่ยครับ นี่ก็ใส่ไม่ยั้งนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับ
สุดมันต้องซีด
นี่ครับผม
ขาดไม่ได้คือแนวนัว
แนวนัวนะครับใส่ประมาณสัก อันนี้นะครับ
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาอันนี้ไม่ชาแล้วครับเนื้อนี้มึนแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ชาเลย <laughs> ประมาณนี้ครับผม
อะไรวะ
นี่ครับ นี่เชฟเขากำลัง present อยู่นะครับกำลังจัดการนะครับ
มาเข้าครัวมาเข้าครัว
อ๋อ
อ๋อ ว่าน้องหาอะไรเนี่ย
แนวตำแนวตำแนวคั่วแล้วตำ <laughs> นี่ครับผม นี่
เรียบร้อยดิ
ใส่เยอะแซ่บเยอะครับใส่น้อยก็ได้น้อยประมาณนี้ครับไม่ใช่ครับเขาใส่แค่ความหอมนะครับคือเอาประมาณการหอมของกลิ่นข้าวคั่วประมาณนี้ครับ
โอ้สภาพลูกพี่เราสภาพไม่น่ารักเลยฮะ
นี่ครับไม่เป็นไรครับคุณคือเรานี่ตามสไตล์นะครับผมอาจจะเหี่ยวบ้างอาจจะเหี่ยว <laughs> เนี่ยครับประมาณนี้ครับ
แหวก็แหว
เหี่ยวก็เหี่ยวนะครับ นี่ครับผม ติดตามครับ
ไม่ได้ถูกบังคับไว้ได้ตู้เย็น
ไอ้นี่นะครับนี่คือไอ้เป็นหนอนต้นไม้นะครับนี่คือไม่ได้กินสิ่งสกปรกอะไรเลยนะครับนี่พี่รถ
ใช่ไหม เดี๋ยวพนักเหี่ยวเขาจะ
ลูกพี่รถ ลูกพี่รถของผมนะครับคือจะอยากจะลองดูนะครับคือเปิดพิสดารประมาณนี้ครับ
บอกเลยดู
<laughs> เอาดีๆนะเลย
ขนาดใช่ป่ะ
นี่นะครับในจริงแกจับอยู่นะครับแกยังไม่ได้อันนี้นะ
เขาจะมองด้วยรู้นะ
เนี่ยนะครับ
ใส่งามงามงามไปเลยป่ะนะ
กำลังไต่เลยนะครับเนี่ย แต่
เอาไปกินใบกระท่อมซะบ่วะ
คน คนจีนอะไรก็ไม่เขาก็กิน
โอ้มันกิ
เอาง่ายๆคือแบบหมึ
นยังมันอะไรเขียวเขียวข้ออยู่เนี่ย
กช็อตหรือหมึกอะไรเดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มให้พี่ ลูกพี่ลองกินไอ้นี่ไหมไอ้
ทอดป่น
ไม่ไอ้ ด้วงช็อตอะ <laughs>
โอ้
ประมาณนี้นะครับ ติดตามครับหาสาระไปทั่วนะครับเนี่ยหาสาระยืนยังเซ
นอนแช่เย็น
นี่นะครับนี่กุ๊กเขาก็ present เอาหงอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเหลือแต่จัดจานนะครับเหลือจะเสิร์ฟไปนะครับแต่อันนี้คือของผมนะครับ ก็กำลังจะเอาอันนี้ใส่หม้อประมาณนี้ครับผมอันนี้คือรวบๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้ ใส่ไก่ลงไปก่อน
ตาลายไปกินนะครับ
ล้างแล้วนะครับมือล้างแล้วครับไม่ได้เข้าห้องน้ำอะไรเลย <laughs> ประมาณนี้ ใส่ไปเลยครับ <laughs> จัดลงไปครับผม <laughs> นี่นะครับ
เดา
มหกรรมต่อไปก็คือการรอนะครับรออย่างเดียวครับไม่มีอะไรเลยรอ <laughs> มันสุกประมาณนี้ครับ
ว่ามีหนูตัวนึงเหลือไหม
ติดตามครับอาจจะมีขามีอะไรเดี๋ยวหามาทีหลังครับผมขาตะไคร้ใบมะกรูดประมาณนี้ครับติดตามครับ เอาผลสำเร็จดีกว่า
แข็งแล้ว
นี่นะครับนี่ก็ทำการเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่คือไก่สองตัวนะครับนี่คือลาบนะครับเอาแค่นี้ครับผมแล้วให้
มาแม่ไปนั่งนั่นน่ะ
ลูกพี่ลองชิมดูก่อนนะครับว่ามันจะเด็ดหรือไม่เด็ดนะครับเนี่ยคือประมาณนี้นะครับนี่ครับผม เอากินก่อน <laughs> กินก่อน นี่ต้องชิมน้อยลูกพี่ นี่ครับผม เป็นยังไงครับรสชาติเค็ม
สุดยอดเลย
อ๋ออย่างนี้ครับต้องลองนะครับต้องมาเทสนะครับผมประมาณแบบกำลังคั่วหรือกำลังผัดนี่หอมประมาณ3บ้าน4บ้านประมาณนี้ครับ ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์แบบแซ่บไปทั่วครัวไทยบ้านหาสาระยืนยังเซด้วยนะครับผมครับ นี่นะครับนี่ขอต่ออีกหน่อยนะครับคือแบบเมื่อกี้แบบคือผมจะตัดจบแล้วคืออยากจะเซแล้วอยากจะเมาแล้วประมาณนี้ครับ
อะไรมึงอีก
นี่ก็ประมาณแบบ เหลืออีกหนึ่งอย่างเนี่ยครับที่ผมยังไม่ได้ present ไปแบบนี่ครับต้มไก่นะครับแล้วก็อันนี้
โอ้ ต้มดูกว่างั้นเถอะ
ต้มกระดูกประมาณนี้ครับต้มดูกไก่
แล้วก็จี มาลิ้นไหม
นะครับแล้วก็จีอะไรนะ
จีมาลิ้นไหม
จีบักดินไม้ที่บ้านผมเขาเรียกบักดินไม้จริงๆ
ฟ้าลิ้นฟ้า
แต่แถวภาคอีสานหรือพวกอันนี้ประมาณลิ้นฟงลิ้นฟ้าประมาณนี้ครับเนี่ยภาคกลางผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันสามารถที่อยู่ที่แต่ละภูมิภาคนะครับหรือว่าจะเรียกกันประมาณนี้ครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโดยรวม นี่ครับผม นี่นะครับนี่ก็เป็นแบบ ไอเชฟเขาก็บรรเลง ไอบทเพลงหรือกวีศิลป์ในศิลปะของเขานะเขาใส่ไปเต็มนะครับคือไอจุดนี้คือเต็มที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยนี่ครับผม รอแบบ จัดเต็มเลยดีกว่าครับนี่ครับ
บดแล้วใส่แล้ว
อันนี้คือ
มันเล่นไหม
มักกินไหมนะครับ อันนี้คือแบบ จะเป็นพวกลิ้นฟ้าหรือจะเป็นพวกลิ้นไม้หรือจะเป็นอะไรนะ
รถไหมเอาหุ้งเอาหุ้ง
เพกา
ฮะ
ไปร้อยของไว้
เพกา
เพกาประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นแนวแก้มแบบกับแก้ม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 กับคาวประมาณนี้ครับ ติดตามครับผม
เพกา